อ้าวคงจะหิวน่าดู หายไป หนึ่งวันหนึ่งคืน กลับมาเจอแม่อีกที เอาเต็มที่เลย หลงฝูงไป เมื่อวานนี้หนึ่งวันกับหนึ่งคืน อาการหิวอย่างหนัก ของลูกตัวน้อย แม่รอทั้งคืน ซัดเต็มที่เลย เอา มัมมัม น่าจะอร่อยพอสมควรเนาะ นี่คือสาเหตุของการ เที่ยวเพลินหลงฝูง ไม่ได้กินทั้งคืน นมแม่กระจ่างเลย หิวเต็มที่ เอาเอา รุนแรงด้วยนะนี่ เป็น วัวแม่ลูก มีหน้าที่กำจัดหญ้าในสวนปาล์ม แต่ตอนกลางวันลูกเขามักจะออกไปท่องเที่ยวกับฝูงอื่น แล้วก็ลืมทางกลับบ้าน กลับคอก กลับมาอีกทีรุ่งเช้าหิวเต็มที่เลย นี่คืออาการหิวของสัตว์ ตัวน้อย เฮ้ย รุนแรง รุนแรง เป็นเทคนิคหนึ่งในการทำให้ น้ำนมกระจายแล้วก็ดื่มได้ โดยการกระแทกนะครับ แม่เจ็บแล้วมั้งนี่ อ่า แม่ก็หิวเหมือนกัน นานๆได้ชมบรรยากาศ ของการดื่มนม จากเต้า นี่คือนมจากเต้า ที่สัตว์เขาเลี้ยงลูก ไม่จำเป็นต้องไปใช้วัคซีน ไม่จำเป็นต้อง ไปใช้ สารอาหารเพิ่ม หรือนมสำเร็จรูปอะไรต่างๆ แต่เขาใช้เต้าของเขาในการเลี้ยงลูก ลูกก็อยู่ได้ เติบโตได้โดยไม่เจ็บป่วย เป็นธรรมชาติ วงจรชีวิต คนเราก็เช่นกัน ถ้าหากว่าเลี้ยงลูกด้วยนม กับความแข็งแรงภูมิต้านทานของลูก จะดีเหมือนกับสัตว์ที่เลี้ยงลูกนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแพทย์หมอ เอาละครับ วันนี้ นำเสนอให้เห็นความหิวกระหาย ของ ลูกวัวน้อยพลัดหลงฝูงไปวันครึ่ง กลับมาอีกทีหิวมาก แม่ก็รอทั้งคืน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ